สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับ Ford Talk เดือนมิถุนายน ในเดือนที่ผ่านมานะครับ เราได้เผยโฉมและประกาศราคารถ Ford Ranger Generation ใหม่ ครบทุกรุ่นแล้วนะครับ ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากครับ และในวันนี้ผมมีข่าวสารและกิจกรรมสนุกๆ เกี่ยวกับการเปิดตัว Ford Ranger Generation ใหม่ มาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีนวัตกรรมด้านการบริการที่เปิดตัวมาพร้อมกับ Ford Ranger Generation ใหม่ ซึ่งคุณสันติจิตพิชิตชัย ผู้อำนวยการฝ่ายบริการลูกค้า Ford ประเทศไทย จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ ก่อนอื่นครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจาก Ford อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์เพื่อติดตามข่าวสารจาก Ford Talk กันนะครับ เมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ โชว์รูมทั่วประเทศไทยคึกคักเป็นพิเศษ เพราะเราได้มีการเผยโฉม พร้อมทั้งประกาศราคารุ่นย่อยทั้งหมดของ Ford Ranger Generation ใหม่ ที่อัดแน่นด้วยสมรรถนะ มาพร้อมกับคุณสมบัติที่โดดเด่นเหนือชั้น สร้างนิยามใหม่ให้กับวงการรถกระบะในประเทศไทย ยกระดับมาตรฐานของรถปิกอัพให้สูงขึ้นครับ และยังมาพร้อมกับนวัตกรรมด้านการบริการแบบพร้อมเสมอ หรือ Always On ครับ โชว์รูม Ford ทั่วประเทศไทยครับ ยังได้จัดกิจกรรมแนะนำรถยนต์ Ford Ranger Generation ใหม่ เปิดโอกาสให้ลูกค้าทุกท่านได้มาสัมผัสตัวจริง พร้อมกับทดลองขับรถกระบะที่แกร่งที่สุดครับ สมบุกสมบันที่สุด และชาญฉลาดที่สุดในตระกูลรถยนต์ Ford Ranger ครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าหลายๆท่านที่ได้มีโอกาสสัมผัสรถตัวจริงของเราแล้วเนี่ยต้องประทับใจกับสมรรถนะของรถอย่างแน่นอนครับ และในขณะนี้ครับผู้จำหน่ายทั่วประเทศของเราเริ่มมีการทยอยส่งมอบรถ Ford Ranger Generation ใหม่ ที่ลูกค้าสั่งจองกันไว้ให้กับลูกค้าหลายๆท่านแล้วนะครับ ผมเห็นภาพบรรยากาศที่ลูกค้ากลุ่มแรก ได้มีโอกาสขับรถ Ford Ranger Generation ใหม่ ที่เราตั้งใจออกแบบพัฒนาให้เป็นรถคู่ใจ เป็นรถกระบะที่พร้อมลุยไปได้ในทุกสถานการณ์ และยังมาพร้อมกับความอเนกประสงค์ รู้สึกปลื้มใจมากครับ และขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากครับ และที่สำคัญครับ เรายังมุ่งมั่นในการดูแลลูกค้าทุกคน เปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกัน พร้อมทั้งนำเสนอนวัตกรรมด้านการบริการใหม่ๆ เพื่อยกระดับประสบการณ์ในการเป็นเจ้าของรถยนต์ Ford ไปอีกขั้นครับ ด้วยการนำเสนอแอปพลิเคชัน Ford Pass ซึ่งมาพร้อมกับคุณสมบัติอัจฉริยะ ให้ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับรถของคุณได้ทุกที่ สามารถควบคุมรถได้จากระยะไกล ไม่ว่าจะเป็นการหาตำแหน่งรถครับ หรือการเปิดปิดล็อกประตู การสตาร์ทรถเปิดแอร์ในระยะไกล ช่วยทำให้ลูกค้าเย็นสบายเมื่อไปถึงรถครับ และนอกจากนี้นะครับแอปพลิเคชัน Ford Pass ยังมีฟังก์ชันในการนัดหมายนำรถเข้ารับบริการ การให้บริการเคลื่อนที่ด้วย Mobile Service การเลือกใช้การบริการรับส่งรถนอกสถานที่ทำให้การทำงานการใช้งานของลูกค้าทุกท่านสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ เราทุกคนที่ Ford ครับตื่นเต้นมากที่ได้มีโอกาสนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในการบริการให้กับผู้บริโภคชาวไทย หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าท่านจะชื่นชอบกับประสบการณ์ใหม่ๆที่ Ford เตรียมไว้ให้กับลูกค้าทุกท่านครับ
สวัสดีครับแฟนๆ Ford Talk ทุกท่านครับ ทีมงานของ Ford พร้อมเสมอที่จะให้บริการที่ดีเยี่ยมแก่ลูกค้าของเราทุกคน เพราะเราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากกับการส่งมอบประสบการณ์ที่เป็นเลิศให้แก่เจ้าของรถยนต์ Ford ทุกคน ล่าสุดเราได้เปิดตัวรถให้บริการเคลื่อนที่ Mobile Service โฉมใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการนอกสถานที่เข้าถึงลูกค้าในพื้นที่ห่างไกล ด้วยมาตรฐานเดียวกันกับที่ศูนย์บริการ พร้อมเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้าด้วยบริการนัดหมายออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ช่วยให้ลูกค้ารถยนต์ Ford ประหยัดเวลาในการเดินทาง และมั่นใจในคุณภาพงานบริการดูแลและรักษารถยนต์ของท่าน Ford ได้พัฒนารถให้บริการเคลื่อนที่ โดยนำรถกระบะ Ford Ranger มาติดตั้งตู้ที่กระบะท้าย พร้อมติดตั้งชั้นวางอะไหล่ แผงเครื่องมือ และอุปกรณ์ ระบบไฮดรอลิกเพื่อรองรับงานบริการได้หลากหลายยิ่งขึ้น อาทิเช่น การเช็คระยะ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง การเปลี่ยนไส้กรอง การเปลี่ยนไส้กรองอากาศ สลับยาง ถ่วงล้อ รวมถึงงานบำรุงดูแลรักษารถยนต์ทั่วไป การเปลี่ยนแบตเตอรี่ การเปลี่ยนยางปัดน้ำฝน การเปลี่ยนหลอดไฟ การอัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆ โดยเราคำนึงถึงประสิทธิภาพในการให้บริการของช่างเทคนิค เพื่อให้เราสามารถส่งมอบรถคืนให้กับลูกค้าได้เร็วยิ่งขึ้น โดย Ford มีรถให้บริการเคลื่อนที่โฉมใหม่ ด้วยเครื่องมือมาตรฐานเดียวกับที่ศูนย์บริการรวม หนึ่งร้อยเก้า คัน ลูกค้า Ford จะได้รับความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้วยการนัดหมายออนไลน์ผ่าน Ford Pass แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนใหม่จาก Ford ที่รองรับงานบริการหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายตรวจเช็คระยะด่วนที่ศูนย์บริการแบบ Express Service การรับบริการนอกสถานที่ Mobile Service การรับบริการรับส่งรถเข้าศูนย์ถึงบ้าน ซึ่งจะช่วยให้ลูกค้าอุ่นใจมากยิ่งขึ้น ด้วยฟีเจอร์การตรวจสอบตำแหน่งการเดินทางของรถยนต์ และสถานะการซ่อมบำรุงแบบเรียลไทม์ ซึ่งเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่น ในการยกระดับประสบการณ์ลูกค้าแบบพร้อมเสมอ หรือ always on และการดูแลลูกค้าเสมือนคนในครอบครัว ซึ่งตอนนี้ศูนย์บริการและผู้จำหน่าย Ford ทั่วประเทศ ได้เริ่มนำเสนอบริการเคลื่อนที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าของเรามากยิ่งขึ้นครับ
ขอบคุณคุณสันติมากครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมครับ ที่เพิ่งจบลงไปสดๆร้อนๆ Live the Ranger Life Festival ที่วายโยแคมป์จังหวัดนครนายกครับ โดยเราได้เชิญผู้ที่สนใจออกไปสัมผัสประสบการณ์ การใช้ชีวิตแบบ Next Gen Ranger ครับ งานนี้ครับเป็นการเปิดประสบการณ์การทดลองขับรถรุ่นใหม่ของ Ford ในเส้นทางการผจญภัยแบบออฟโรดและแบบออนโรด ลองทำในสิ่งที่คุณไม่เคยกล้าทำมาก่อน ลัดเลาะลำธารลุยน้ำลุยโคลน รวมระยะทางกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตร เป็นการใช้ชีวิตให้สุดในแบบตัวตนของคุณครับ นอกจากนี้ครับ ผู้ร่วมงานของเราทุกคนยังได้การใช้ชีวิตแบบ Live the Ranger Life สัมผัสกับประสบการณ์สุดพิเศษครับ ไปกับความอเนกประสงค์รอบด้านของ Ford Ranger Generation ใหม่ ตอบโจทย์การใช้งานในทุกรูปแบบ สนุกกับการพักผ่อนในเต็นท์ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ถูกใจสายแคมปิ้งแน่นอนครับ ท่านที่มาร่วมงานนะครับ ยังได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับ Ranger Expert ได้ทั้งความสนุก ได้ทั้งความรู้ ร่วมกิจกรรมมากมาย ทั้ง Walk Rally Slow Bar ตลาดชุมชนที่มาเปิดขายของ Craft Workshop และยังรับฟังดนตรีสดๆ ลุ้นรับของรางวัลมากมาย เป็นประสบการณ์สุดประทับใจที่หาที่ไหนไม่ได้ง่ายๆครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ผมมีข่าวสารมาฝากถึงแฟนๆรถแข่งทุกท่าน เตรียมตัวให้พร้อมครับ ปีนี้รถแข่ง Ford Thailand Racing ของเรากำลังเตรียมตัวเพื่อลงการแข่งขันในรายการ Thailand Super Series สองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งสนามแรกในปีนี้นะครับ จัดขึ้นที่บางแสนจังหวัดชลบุรี ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สาม กรกฎาคมนี้ครับ แน่นอนครับ นักแข่งและทีมงาน Thailand Ford Racing ทุกคน เต็มที่กับการแข่งขันในปีนี้ พร้อมสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ Ford Motorsport อย่างแน่นอน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ